โอ้โห
ก็ ฉันเพื่อนเธอไงล่ะ
อ่ะป่าไปเล่นที่นู่นป่ะป่าไปเล่นฝั่งห้องนู้นป่ะ มาเฟ่มาเฟ่เฟ่ เฟ่เฟ่ป่ะ เฟ่เฟ่ป่ะ มาเร็ว มา
อ๋อเกมนี้นี่เอง เล่น
ไปเร็ว
เล่น
ไปไปแล้วนะ ไปไปแล้วนะอ่ะเฟ่ถือ
ง่าย
ป่ะ
นายอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี้
เลยแล้ว
เฟ่เฟ่
อันนี้อันนี้ ก็ คง ฉันเพื่อนเธอไงนะ
ไหนเฟเฟอยู่ไหนเอ่ย เฟเฟอยู่ไหนเอ่ย
นี่แข็งนายไปไหน
เอากระดาษ
เฟยกวนเฟยไอกวนเฟยไอกวน
ไม่ กระดาษทานอยู่ไหน
เฟยไอกวน หมูเด้งเฟย
กอง
เฟอยู่นู่น
กอง
หมูเด้งเฟย เฟยคือหมูเด้งเฟยไม่ใช่เจ้าหมู
ไหนเฟเฟอยู่ไหนนะ ไหนเชชีนะเชชี
ซาบชิชิ
เชชีเฟเฟอยู่ไหน เชชีแล้ว
ชามูลิงชามูลังช่างช่าง โอ้ โอ้ นายของแท้เป็นแบบนี้
ไปบึ้นบึ้นไหมขี่บึ้นบึ้นไหม ไปไปขี่บึ้นบึ้นกัน มา เดี๋ยวเรามา
ดูด อะไร
เหมือน A E I O U อ่ะ
อืม คุณรู้ไหม ฟังเย็นเล่นไม่รู้เรื่องเลยแต่สวิตเกมอะ
มีการผลักกันกันด้วย
โอ้โหเลือดเต็มตาฉัน
เฮ้ย เย
ผัก้ เกมนี้ผ่านง่ายๆมากมีมีคนแต่งตัวเหมือนเพื่อนแอปด้วย นาย เมื่อกี้เราเราโดนโดนสรุป ซูเปอร์มาร์เก็ตเหรอ แล้วนายไม่อ่านอ่ะ เกมอะไรอ่ะ เกมอะไรอ่ะนาย
ฉันก็ไม่รู้ เก็บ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  เก็บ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  ตะกร้าเต็ม เอาเอาไปจ่ายก่อน อะ ฮะ
ขอมามา
โอเค
แกะให้น้องหน่อยซันวาน
แป๊บนึง
ขอ
ตะกร้าเต็ม
ขอขอ
จ่ายจ่ายจ่าย
กินไหมเฟเฟ มาเราแกะให้มา
ฟันฟันกินด้วยนะ
เอาก็แกะเอาให้ให้ฟันแกะก่อน ทำไงก่อน ทำไง อ่า
เอ้ย
อ่าเอาไปมาหม่ำกับพี่ฟาน มาหม่ำกับพี่ฟาน พี่ฟานให้พี่ฟานมาหม่ำด้วย
ว้า จ่าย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 
คนนี้มากสุด
เฟเฟ่ขอกินด้วย ขอหน่อย
โอ้นายเราตายแล้ว
อ้าวฉันตุยเหรอ ฉันตายเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
และนายตายไหม
ตายเออ เกิดใหม่ เกิดใหม่ไทย
นายก็ตายใช่ไหม
ใช่ นายเกิดใหม่เมื่อกี้
อืม อื้อหือ โคตรเปรี้ยวดิ
เปรี้ยวฉันไม่ชอบ
แต่ก็หวานอยู่
ทำไมอ่ะ
คิว สามครั้ง มา โอ้มั่ว ขอขอ โคตรโง่เลย
มา โอเค
ขอโอ้
ไหนอะ โอ้โหคุณ happy เหรอหมาม้าหมอ เผ็ดเปล่า
มันเผ็ด
อย่าเลื่อนโต๊ะนะบอกหลายรอบแล้วนะ อย่าดึงโต๊ะแม่นะ
จะเริ่มกด
เออเปื้อนเสื้อ เช็ดเสื้อ พี่ปานแบ่งน้องอีก
เกมนี้เล่นไงนะ
ไม่รู้
โอ้โห
แม่หันไปดูฉันดิ อะไรอะ ชื่ออะไรอะชื่อเกม
ปัญหา
ให้เอาจุดตรงนี้
อุ้ยนี่ไงฉันเจอซอก
เอาตรงนี้แหละ
เนียนมากเลยอ่ะ
อืม งั้นเอาตรงนี้นะมันเนียนดี แค่รู้แล้วว่ามันก็เนียนกับสีเลย ทำไมอ่ะ
อ่ะโอเคโอเค
บอกว่าจะไปแดนไปเที่ยวแล้ว คิดว่าฝีมือทำไม่ทันแล้ว
นายเราไปเล่นไปเล่นเกมอื่นเถอะ
เฮ้ย กี่ชิ้นเนี่ย พอแล้วโน